อย่าลืมนะคะ MV เพลงยังไงก็ยังไม่ออกค่ะ เพราะว่าณปภัสยังอ้วนอยู่ ตอนนี้คือดูอันเก่าไปก่อน
วันนี้เป็นไงพี่
อ่ะนี่ต้องชนะนี่ต้องชนะนี่ต้องชนะ
อันนั้นโค้ชน้อยนะครับโค้ชแล้วก็มาดามอลิสนะครับ
โอเคที่พอย
3 แต้มตามคาดหมาย
ขอบคุณนะครับทาง ผู้เล่นคนที่ 12 นะครับก็คือทางพี่ๆแฟนคลับอุดร FC ทุกๆท่าน
จะเล่นได้แบบนี้ตลอดไป ไทยลีกอยู่แค่เอื้อมครับ
กลับมาตามคำเรียกร้องครับผมโอ้โหเป็นไงฮะสัปดาห์ก่อนยักษ์แสดพลัดถิ่นนะครับก็ไปเชียร์กันที่คัสตอมลาดกระบังบอกเลยว่าเจ๋งมากนะครับเราชนะมาที่3-9นะครับวันนี้ครับภารกิจล่า3แต้มของเราครับอุดรธานี FC จะไปเจอกับขอนแก่น FC ครับวันนี้เดินทางเช่นเคยนะครับกับพี่เสริมของเรานะครับนี่เหมือนสัปดาห์ก่อนเลยเราถ่ายกันอย่างนี้ วันนี้ครับเราน่าจะมีความมั่นใจเหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวไปที่สนามเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนะครับตอนนี้อุดรอยู่ที่อันดับ3เป็นรองสุโขทัยนะครับแต่ว่าทุกอย่างเท่ากันหมดแล้วแต่ผมไม่รู้ว่าเขาตัดสินกันยังไงนะประตูได้ทรงได้เสียอะไรแบบนี้นะครับก็ยังอยู่อันดับ3อยู่แต่ว่าขอนแก่นเนี่ยน่าจะอยู่อันดับที่15นะครับถ้าจำไม่ผิดนะก็วันนี้เราได้เปรียบแน่นอนและเดี๋ยวจะพาไปเก็บภาพบรรยากาศสนุกๆนะครับที่ในสนามเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้พาไปคุยกับนักเตะด้วยไปกันเลยครับผม พัมพระดำพัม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 พระดำพัมพัมพระดำพัมพัมถึงที่สนามกกทแล้วเรียบร้อยนะครับโอ้โหวันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันด้านในนะครับว่านักเตะนี่เขามีความพร้อมขนาดไหนนะครับโอเคครับเดี๋ยวตามมาเลยครับผม อันนี้พี่ลิมชางยุนนะครับ สวัสดีครับผมนี่ก็เดินทางมาถึงสนามแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งวันนี้นะครับจะเป็นแมตช์ที่อุดรธานี FC นะครับเปิดบ้านต้อนรับขอนแก่น FC นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปคุยกับคุณณภัทรนะครับตอนนี้กำลังยืนเหม่ออยู่พี่ๆเขาลงซ้อมครับอันนี้พี่กิตติพงศ์ครับ จัดไปครับประตูสวัสดีครับพี่สุกาพรวันนี้เป็นไงพี่
อ่ะนี่ต้องชนะนี่ต้องชนะนี่ต้องชนะ
อันนั้นโค้ชน้อยนะครับ ภาพบรรยากาศสำหรับการลงซ้อมนะครับ สู้ๆครับ สู้ๆครับพี่สู้ๆครับสู้ๆครับพี่สุขาพร3แต้มนะพี่ โค้ชแล้วก็มาดามอลิสนะครับ
โอเคที่พอย
โอเค ก็พักเบรกครึ่งเวลาแรกนะครับก็อุดรธานี FC ครับนำขอนแก่น FC อยู่ที่3-0ครับก็มีอาโนชูนะครับมีประกิตดีพร้อมมีชัดชัยนันทวิเชียนฤทธิ์นะครับที่เป็นตัวสำรองลงไปยิงประตูที่3ได้นะครับ3-0พี่เล็กมองงานนิดนึงมองงาน เดี๋ยวอีก 45 ทีหลังเราต้องมาลุ้นกันต่อนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมต้องถามพี่เล็กครับว่ารูปเกมในวันนี้หลังจากครึ่งแรกที่ดูไปแล้ว ครึ่งหลังเป็นไงบ้างครับครึ่งหลังอสมท
ได้ไหม
ผมว่าในรูปเกมในครึ่งหลังเนี่ยขอนแก่นก็คงจะต้องออกมาแล้วคงจะต้องบุกเราแน่ๆ
ครับ
นะครับความผิดพลาดแล้วก็การเข้าทำเกมเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว
ครับ ซึ่งขอนแก่นนี่ได้ข่าวว่าครึ่งหลังนี่เขาจะมีงูเห่ามาด้วย
ถูกต้องครับเขาอาจจะมีการปล่อยงูเห่าอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
เพราะว่า
น้องยิงมาแบบนี้นี่ก็ตามไม่ทันนะครับ
สุโขทัยยังมีก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะฮะ
ใช่ครับ
เกมเป็นไงบ้างครับผม
โอ้เกมสนุกมากครับอุดรเล่นได้ใจแฟนๆมาก
โดนใจไหมฮะโค้ชคนนี้
โดนใจครับโดนใจรูปแบบการเล่นฟอร์มการเล่นโดนใจมากครับ
ครึ่งหลังคิดว่าน่าจะมีประตูเพิ่มไหมฮะพี่
คิดว่าอุดรน่าจะทำได้อย่างน้อยสัก2ประตูครับ
ผมหวังว่า นักเตะเรานะครับจะเล่นได้แบบนี้ตลอดไป ไทยลีกอยู่แค่เอื้อมครับกองกลางสู้ได้ตลอดครับ
วัน นี้ที่มาคิดว่าจะเท่าไหร่ครับ
วันนี้แน่ๆต้องเห็นสกอร์สูงอยู่แล้วครับพี่
<laughs>
อุดรสู้ได้ทุกทีมครับ
ครับผมเฮ้ยชัดแล้วชัดเลย
นะครับพี่
ไม่นะผมว่าพี่ดูนะเหมือนพระเอกมากกว่า จะมาผีเผลออะไร
ถ้าโชชาออกผมกลับมาเชียร์แมนยูแน่นอน
จบเรียบร้อยแล้วนะครับอุดรธานี FC นะครับก็ชนะขอนแก่น FC ไปได้ที่4-1นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูดีกว่าว่าเฮ้ยเบื้องหลังนี่เป็นยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับน้องๆเชียร์ทีมอะไรครับ ออกกล้องกับพี่หน่อยเชียร์ทีมอะไรครับวันนี้เป็นไงบ้างครับผม
โอ้สะใจเลยครับ 4-1นี่สุดๆครับ วันนี้ลูกแต่ลูกสวยๆนั่นเลยครับผม
โอเค เดี๋ยวมาดามมลิศเป็นไงครับพี่ อะไรกันอ๋อ แค่นี้เลยแค่เย่ก็รู้แล้ววันนี้ผลงานพอเป็นที่พึงพอใจไหมครับพี่
ผลงานก็ตามคาดหมายค่ะ3 แต้ม
3 แต้มตามคาดหมายนะครับ โอเคครับขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับอเล็กซานดราเป็นไงบ้างครับผม feeling ไม่สบาย <laughs> ตามนะฮะตามพี่สุกาพรมานะครับ พี่วันนี้หลังเกมเป็นไงพี่
ก็ดีครับก็ชนะก็ทุกอย่างก็โอเคครับ
ครับผมโอ้โห
ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจแล้วก็ ทำผลงานให้ดีต่อไปครับผม
ครับผมวันนี้โดนเตะเจ็บไหมพี่เจ็บไหม
มันนิดหน่อยครับไม่เป็นไร
อ๋อวันนี้ไม่เกี่ยวกาดเลยนะ
ครับผมเมื่อย ครับผม โอเคสู้ๆครับ
เย่โอเคขอบคุณครับพี่เอา
เด็กคุณมาเพียบเลย
คุณณประภัสคืออะไรครับเนี่ย สวัสดีค่ะคุณน่ารักจังเลยลูกใครเอ่ย
ลูกพี่อเล็กซานเดอร์กับกฤษณะ
ฮะ
พี่อเล็กซ์เบอร์ 5
อ๋ออเล็กซานเดอร์โอเค
ดูกล้องด้วยลูกฮัลโหล
น่ารักจังเลยครับผม โอเคนะครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่พี่ต้องถามยูอะยูเป็นไงบ้างเดี๋ยวพี่จะปิดคลิปแล้วปิดคลิปให้พี่หน่อยทั้งนั้นฝากมาเชียร์หน่อยครับ
อ๋อเหรออ๋อขอโทษ ยังไงก็อย่าลืมมาเชียร์เรานะ ค่ะอุดร FC ค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ4-1ค่ะ จากกรุงเทพเอ้ยไม่ใช่ ขอนแก่น ขอนแก่น FC ค่ะ
โอเคได้เลยได้เลย
ยังไงก็อย่าลืมมาให้กำลังใจนักเตะแล้วก็ทีมงานสตาฟนะคะ
ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
อย่าลืมปักตะไคร้นะคะ
channel ของณปภัสอะไรครับ
ณปภัส
อะไรนะณปภัสหลอก หลอกใครวะ อันนี้เบื้องหลังนะครับโค้ชถ่ายรูปกับน้องๆ เฉียบคมเฉียบคม เรามาคุยกับโค้ชน้อยครับวันนี้ผลงาน4-1ตามคาดรู้สึกไงบ้างครับผม
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับทางน้องๆทีมงานสตาฟนะครับแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนเลยนะครับที่ทุกคนช่วยกันทำงานอย่างหนักนะครับยกเครดิตให้กับน้องๆนะครับทุกๆคนที่ช่วยกัน ในส่วนของทีมสปิริตที่เราฟันฝ่าทุกอย่างมาแล้วก็ด้วยผลงานที่เกิดขึ้นนะครับขอบคุณนะครับทาง ผู้เล่นคนที่12นะครับก็คือทางพี่ๆแฟนคลับอุดร FC ทุกๆท่านนะครับที่ตามให้กำลังใจทำให้น้องๆทุกคนมีพลังในการที่จะขับเคลื่อนแล้วก็สร้างผลงานให้อุดรก้าวไปอยู่ในแถวหน้าของ ที่2ได้นะครับก็ เรายังมีข้อผิดพลาดอีกหลายจุดที่เราจะต้องกลับมาแก้ไขนะครับพัฒนากันต่อไปนะครับก็ฝากทุกๆท่านนะครับติดตามน้องๆนะครับติดตามให้กำลังใจน้องๆทีมอุดร FC ด้วยนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าพลังผู้เล่นคนที่2เนี่ยมันจะขับเคลื่อนทุกอย่างทำให้ทีมไปสู่เป้าหมายได้นะครับแล้วก็ผมก็สัญญากับทางแฟนคลับว่าผมจะพยายาม ลดข้อผิดพลาดของทีมให้น้อยลง
ครับ
แล้วก็เพื่อสร้างผลงานมอบความสุขต่างๆให้กับ พี่ๆนะครับแฟนคลับแล้วก็ทางอุดร FC ต่อไป
ครับมีแฟนคลับฝากมาถามว่าโค้ชเป็นคนที่เข้ามาแล้วแบบทำเกมลุกได้แบบสุดยอดมากๆรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆที่ให้เครดิตผมมานะครับก็ ส่วนที่เติมเต็มที่มันขาดมันก็ด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรก็มาใช้คำว่ามาเติมเต็มแล้วกันครับ
ครับ
ทีมดีอยู่แล้วนะครับทีมโอเคอยู่แล้วแล้วก็มาเติมเต็มในส่วนที่ขาดมาเพิ่มสมรรถนะของตัวผู้เล่นที่มีอยู่และดีอยู่แล้วก็ให้มันดียิ่งขึ้นจุดที่มันบกพร่องเราก็มาเติมให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับยังมีอีกหลายจุดครับที่ผมมองเห็นแล้วก็คิดว่าจะทำให้มันดีขึ้นนะครับก็ฝากติดตามครับก็จะพยายามทำผลงานให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับขอบคุณโค้ชมากครับผมโอ้โห3แมตช์นี่ชนะขาดเลยนะฮะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับโค้ชครับขอบคุณครับครับหลังจากที่พูดคุยกับโค้ชแล้วนะครับก็ได้ข้อสรุปมาเป็นที่เรียบร้อย
ว่า
ก็ดีฮะ <laughs> วันนี้ต้องขอบคุณแฟนบอลนะครับแล้วก็ทีมเยือนด้วย
ใช่ขอบคุณทางขอนแก่น FC นะคะ
ครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณณปภัสด้วยที่มาร่วมแจมนะครับ
ขอบคุณค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe นะคะของหม่องได๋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 
หม่องนี่ <laughs> โอเคขอบคุณนะประพัฒน์ด้วยครับผม
หม่องได๋หม่องนี่ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ครับ
อย่าลืมนะคะ MV เพลงยังไงก็ยังไม่ออกค่ะ
<laughs>
เพราะว่าณปภัสยังอ้วนอยู่ ตอนนี้คือดูอันเก่าไปก่อน
มันดูเด็กๆไงมันก็อย่างนี้นะไม่ถือสามันหรอกครับอย่าถือสาฮะ
โอเคโอเคโอเค
มันถือว่ามันสวยเลือกได้
บ๊ายบายค่ะ
โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับวันนี้ทีมงานนะครับอุดร FC ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันครับเจอกันครับ <laughs> เจอกันแมตช์หน้าครับเจอกันแมตช์หน้าเจอกันแมตช์หน้าครับบอส
I give you my heart.
What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be.